สวัสดีค่ะ ครูแอนจากเพจครูแอน Parent Coach นะคะ กลับมาพบกันใหม่อีกแล้วค่ะ กับคลิปดีๆที่ครูแอนจะนำมาฝากในวันนี้ ครูแอนจะนำมาฝากเรื่องอะไรวันนี้ เป็นเรื่องที่ดีมากค่ะ ที่ครูแอนได้ไปฟังคลิปหนึ่งมาค่ะ ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการเลี้ยงลูกนะคะ เป็น Parenting Expert จากต่างประเทศค่ะ ซึ่งเป็นที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศมากมายเลยนะคะ ดอกเตอร์ Justin Coulson ค่ะ ท่านได้พูดถึง หก คำที่ไม่ควรพูดกับลูก ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากและครูแอนก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันกับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะกับคำที่หนึ่งค่ะ อย่าพูดว่าใจเย็นๆใจเย็นๆการที่เราพูดว่าใจเย็นๆอย่าโมโห อย่าโกอย่าเครียด อย่าโกอย่าหงุดหงิดแบบเนี้ยนะคะ ตรงส่วนนี้ค่ะ เรากำลังบอกลูกหรือว่าแม้แต่เรากำลังเหมือนกับคล้ายๆจริงๆเราเราอยากจะช่วยลูกนะ เรามีความหวังดีกับลูก แต่พอเวลาคนที่ฟังอะค่ะ มีความรู้สึกเหมือนกับถูกตำหนิ จะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ตอนเนี้ยเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่กำลังตำหนิว่าเราอะใจร้อนนะ เราอะวู่วามมากเกินไปนะคะ ดังนั้นเองเนี่ย ดอกเตอร์ Justin Coulson นะคะ ซึ่งเป็น parenting expert ทางด้าน positive parenting นะคะ ก็ได้ให้ในส่วนของการที่ว่าเราควรที่จะแนะนำหรือว่าสอนลูกให้รู้จักการพูดชื่ออารมณ์ออกมาขณะนั้น โดยการที่เราเนี่ยแทนที่จะบอกลูกว่าใจเย็นๆอย่าโมโหใจเย็นๆอย่าโกรธอย่างงุนงิดไม่เอาไม่เอาใจเย็นๆนะแบบนี้นะคะ ให้เราพูดว่า พ่อเห็นนะลูกว่าตอนนี้ลูกกำลังหงุดหงิดมากเลย ลูกกำลังไม่พอใจ ลูกไม่ชอบในสิ่งที่เพื่อนพูดแบบนี้ ลูกไม่ชอบในสิ่งที่คุณครูพูดแบบนี้ พ่อรู้ว่าตอนนี้สถานการณ์มันก็ยากลำบากสำหรับลูก เพราะเข้าใจความรู้สึกของลูกนะนะคะ ดังนั้นเนี่ยแทนที่เราจะบอกลูกว่าใจเย็นๆเนี่ยค่ะ ให้เราใช้การพูดชื่ออารมณ์ออกมานะคะ ให้ลูกให้ลูกเนี่ยรู้ว่าเขากำลังรู้สึกอะไร โดยการที่ในต่างประเทศเองเนี่ยเขาจะมีคำพูดถึงเรื่องของการที่เราใช้สมองว่า ถ้าเรารู้จักพูดชื่ออารมณ์ออกมา คุณก็จะสามารถที่จะเข้าใจอารมณ์ของตัวเองได้มากขึ้น If you can name it, you can tame it นะคะ เมื่อคุณรู้จักชื่อของอารมณ์ คุณจะสามารถที่จะกำกับอารมณ์ของคุณได้ค่ะ ดังนั้นเองเนี่ยในคำแรกที่เราควรไม่ควรจะพูดกับลูก ก็คือเรื่องของการที่ใจเย็นๆใจเย็นๆสงบสติก่อนแบบนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนมาเป็นการที่เราแนะนำชื่ออารมณ์ให้กับลูกนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเราก็ เขาเรียกว่าพูดพูดไปโดยที่ไม่ได้สังเกตอารมณ์ของลูกนะโอ๊ยอย่างหงุดหงิดสิอย่าโมโหสิไม่เอา ตอนนี้หนูกำลังโมโหใช่ไหมเนี่ยเนี่ยแม่เห็นว่าหนูโมโหเราต้องดูลักษณะของการใช้คำพูดด้วยนะว่าเราไม่ใช่แค่ว่าเราพูดชื่ออารมณ์ให้ลูกรู้แต่ว่าในการที่เราพูดชื่ออารมณ์ให้ลูกรู้เนี่ยเราก็จะต้องมีความสงบด้วยนะคะแล้วก็พูดด้วยความที่เราเข้าใจความรู้สึกของลูกด้วยแม่รู้ว่าลูกหงุดหงิด แม่เห็นว่าลูกกำลังอารมณ์ไม่ดี แม่รู้ว่าหนูไม่ค่อยชอบใจไม่พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะดังนั้นเปลี่ยนจากคำว่าใจเย็นนะให้มาเป็นว่าแม่เห็นว่าหนูกำลังหงุดหงิด ให้เราสอนให้ลูกรู้จักที่จะพูดชื่ออารมณ์ออกมานะคะ ผ่านไปแล้วค่ะข้อที่หนึ่งกับคำที่เราไม่ควรพูดกับลูกลองมาดูคำที่สองกันค่ะ คำที่สองอาจจะเป็นที่หงุดหงิดหรือว่าสงสัยของคุณพ่อคุณแม่ที่บอกว่าอย่าชมลูกว่าโอ๊ยลูกเก่งจริงๆลูกยอดเยี่ยมไปเลยเป็นลูกนี่มันสุดสุดยอดไปเลยลูกเป็นเจ้าหญิงของพ่อลูกเป็นเจ้าชายของแม่เหล่านี้นะคะเขาบอกว่าไม่ควรที่จะใช้คำชมเหล่านี้เพราะว่าได้มีการ ทำงานวิจัยออกมาแล้วว่าการใช้คำชมในลักษณะแบบนี้ทำให้เกิด fixed mindset หมายความว่าฉันเก่งแล้วฉันดีแล้วฉันไม่ต้องไม่ต้องพยายามทำให้มันดีขึ้นนะหรือแม้แต่ในบางครั้งพอเราชมลูกแบบนี้โอ๊ยหนูเป็นลูกหนูเป็นพี่ที่ดีมากๆเลยลูกที่หนูช่วยดูแลน้องให้แม่แบบนี้นะคะปรากฏว่าผ่านไปไม่นานค่ะเด็กอายุห้าขวบซึ่งเป็นพี่สาวเนี่ยไปตีน้องค่ะจริงๆเขาไม่ได้จะตีน้องหรอกแต่บางทีแล้วมือเขายังควบคุมตัวเองได้ไม่ดีอาจจะพลั้งมือไปโดนน้องแล้วก็น้องร้องไห้ขึ้นมาโดนคุณแม่ดุอีกแล้วอ้าวทำไมแม่เพิ่งชมไปหยกๆทำไมหนูตีน้องล่ะแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วค่ะพอเราใช้คำชมแบบนี้ไปเนี่ยทำให้เด็กเกิดความสงสัยในตัวเอง ฉันไม่ได้เป็นเจ้าหญิงของแม่แล้วฉันเป็นเด็กดีจริงหรือเปล่าฉันคงจะไม่ใช่เด็กดีละมั้งแม่คงจะไม่รักฉันนะคะเพราะว่าในวัยเด็กศูนย์จนถึงเจ็ดขวบเองเนี่ยเด็กก็ยังมองตัวเองเป็นศูนย์กลางอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยเด็กจะก็จะกลับไปเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะคะและนั่นเองเนี่ย ทางดรเจสซินเองเนี่ยก็ได้แนะนำว่าแทนที่เราจะชมลูกว่าโอ้ยสุดยอดเลยลูกนี่เก่งเลยโอ้ลูกนี่ได้อันดับที่หนึ่งของห้องสุดแม่เนี่ยประทับใจมากแบบนี้นะคะให้เราเปลี่ยนมาค่ะแทนที่ว่าเราอ่ะจะเป็นคนชมเขานะคะให้ถามลูกว่า หนูรู้สึกยังไงเมื่อหนูได้เกรดสี่ หนูรู้สึกยังไงที่คุณครูชมหนู หนูรู้สึกยังไงที่ตอนเนี้ยการบ้านที่ว่ายากเนี่ยเสร็จแล้ว แทนที่เราเนี่ยจะชมลูกให้ลูกเนี่ยค่ะคิดคำชมตัวเองว่าโอ๊ยฉันน่ะรู้สึกดีใจงานเสร็จแล้วคิดว่างานมันยาก มันดูมันจะไม่เสร็จมันดูจะไม่ไหวอย่างเงี้ยนะคะแทนที่เราจะเป็นคนชมว่าอุ้ยในที่สุดทำได้แล้วเห็นไหมโอ้เย่เย่เย่เขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นหรอกค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากตัวเขาเองเขาไม่ได้รู้สึกแต่เราเป็นคนพูดเข้าไปจริงๆอาจจะเป็นความรู้สึกของเราที่เรารู้สึกว่าโอ้ยในที่สุดลูกฉันทำงานเสร็จแล้วแต่จริงๆเขาไม่ได้รู้สึกถูกชมนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาได้รู้จักชมตัวเองเขาจะรู้สึกที่จะกลับเข้าไปดูตัวเองว่าเอ๊ะตอนที่งานมันเสร็จแล้วอะจากที่เรารู้สึกว่ามันยากเนี่ย งานเสร็จแล้วอะ เขารู้สึกโอ๊ยดีใจอะรู้สึกว่าใจมันฟูเลยเฮ้ยฉันทำได้แบบเนี้ยนะคะดังนั้นเองเนี่ยพอเขารู้สึกว่าเอ้ยฉันทำได้เนาะคราวหน้าทำอีกทีดีกว่าตัวนี้จะช่วยในการส่งเสริม growth mindset ค่ะก็คือ mindset ของการที่ mindset ของการเติบโตนะคะว่าโอ้ทำได้แฮะเอองั้นคราวหน้าทำอีกดีกว่าเออฉันก็มันก็ทำมันก็ไม่ยากเท่าอย่างที่คิดนะถ้าอย่างนั้นคราวหน้าทำอีกดีกว่าแบบนี้จะทำให้เกิด growth mindset นะคะดังนั้นเองเนี่ย แทนที่เราจะเป็นคนพูดชมนะคะให้เราเนี่ยถามลูกว่าหนูรู้สึกยังไงที่งานเสร็จแล้วนะคะและหลังจากนั้นเราอาจจะ ค่อยชมตามหลังก็ได้ว่าโอ้ในที่สุดงานของลูกเสร็จแล้วลูกรู้สึกดีใจแม่ก็ดีใจด้วยเหมือนกันนะคะ มีเคสหนึ่งค่ะที่ เอ่อเป็นผู้หญิงสาวนะคะที่ตอนนี้ก็โตมาจนถึงเป็นเป็นเป็นสาวเป็นสาวใหญ่แล้วค่ะแล้วก็ได้ มาพูดคุยนะคะกับที่ปรึกษานะบอกว่าเนี่ย เขาอะ รักกับแฟนอยู่คนหนึ่งแต่เขาเนี่ยไม่เข้าใจเลยว่าทำไมอะแฟนเขาอะถึง ดูเหมือนจะไม่ค่อยจะใส่ใจเขาเลยแบบนั้นนะแล้วมันก็เลยทำให้เขาอะจะต้องทะเลาะกันแล้วก็เลิกราจากกันไปนะซึ่งจริงๆแล้วเขาเสียใจมากเพราะว่าเขารักผู้ชายคนนี้มากนะคะซึ่งที่ปรึกษานะคะก็ได้ถามเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย พ่อคุณ มักจะบอกว่าคุณเป็นเจ้าหญิงใช่ไหม นะคะเขาก็บอกว่าใช่เลยพ่อเขาอ่ะมักจะบอกว่าเขาอ่ะเป็นเจ้าหญิง เหมือนกับโอ้พ่อเป็นสุดที่รักของพ่อแบบเนี้ยนะคะแต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ค่ะที่ผู้หญิงคนนี้ไปรัก ไม่ค่อยไม่ค่อยพูดเอาใจเขาค่ะดูเหมือนกับว่าเอ่อไม่ค่อยที่จะเอาใจใส่เขาเขาก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้ไม่ค่อยรักเขาเขาก็เลยโกรธแล้วก็เลยเหมือนกับมีเรื่องทะเลาะกันตลอดเวลานะคะดังนั้นเองเนี่ยครูแอนที่พูดถึงเรื่องประเด็นนี้ขึ้นมาก็อยากจะให้เรานึกถึงสิ่งที่ครูแอนพูดก็คือว่า อย่าไปเน้นคำชมในแง่ของการโอ้ลูกเป็นเจ้าหญิงของพ่อนะหรือว่าโอ้ลูกเนี่ยเป็นแบบสุดยอดเลยเป็นที่หนึ่งในใจแม่แบบเนี้ยนะคะมันจะทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเอ่อในในส่วนหนึ่งคือความคำชมแต่ในส่วนหนึ่งเนี่ยมันมีเรื่องของความกดดันด้วยที่ว่าเขาจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ตลอดเวลาเขาจะต้องเป็นเด็กดีอย่างที่แม่ต้องการตลอดเวลานะมันมีความกดดันในสิ่งที่เป็นคำชมเหล่านั้นด้วยแล้วมันจะเกิดการ fix mindset ด้วยนะคะดังนั้นให้เปลี่ยนจากการชมลูกเป็นให้ลูกชมตัวเองโดยการที่เราใช้คำถามโค้ชว่า หนูรู้สึกยังไงที่หนูทำการบ้านเสร็จแล้ว หนูรู้สึกยังไงที่หนูได้เกรด A ในวิชานี้ โอ้ก็เพราะว่าผมพยายาม เพราะว่าผมตั้งใจ ก็เพราะว่าผมเนี่ยมุ่งมั่น ผมก็เลยได้เกรด A ผมมีความสุขมาก นี่ให้ลูกชมตัวเองค่ะ แล้วตัวนี้จะช่วยในการเสริมสร้าง Self Esteem แล้วก็ Growth Mindset ให้กับลูกด้วย ผ่านไปแล้วสองข้อค่ะ กับสิ่งที่ไม่ควรที่จะพูดกับลูก ลองมาดูข้อสามกันค่ะ ให้หลีกเลี่ยงการพูดว่า คนลูกข้างบ้านเนี่ยก็ดี ทำไมเธอไม่เห็นจะเก่งเหมือนลูกข้างบ้านเลย หรือว่าแม้แต่ไปเปรียบเทียบกับเพื่อนคนอื่นๆของลูก ไปเปรียบเทียบกับเด็กคนอื่นๆ น้องคนนั้นเนี่ยเขาเชื่อฟังพ่อแม่ทำไมลูกดื้ออย่างนี้นะคะ หรือแม้แต่โอ๊ยเขาได้เกรดสี่กันเยอะแยะทำไมลูกไม่เห็นจะได้เกรดสี่กับเขามั่งเลยแบบนี้นะคะ ในส่วนนี้ก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบเชิงลบ การเปรียบเทียบเชิงลบเนี่ยได้มีการวิจัยออกมาแล้วว่าส่งผลต่อตัว self-esteem ของเด็ก หรือความภาคภูมิใจในเด็กเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ในส่วนของการที่ ให้เป็นคำคำที่เราควรจะพูดกับลูกเนี่ยเป็นคำพูดในเรื่องของการให้กำลังใจ หรือเป็นคำพูดในเชิงบวกมากขึ้นนะคะ อย่างสมมติลูกเราอาจจะเรียนไม่เก่งเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปเปรียบเทียบกับเพื่อนของเขาที่ได้เกรดสี่หรือที่เพื่อนของเขาที่แบบเรียนเก่งยกมือตอบคำถามตลอดเวลา หรือแม้แต่โอ๊ยพูดจ้อยจ้อยจ้อยเลยลูกเราพูดไม่เก่งนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะพูดเนี่ย แทนที่เราจะพูดคำเปรียบเทียบเชิงลบนะคะ หรือจริงๆคำเปรียบเทียบเนี่ยไม่ควรพูดเลย รวมจนถึงไม่ควรพูดต่อหน้าคนอื่นๆด้วยนะ ไม่ใช่เปรียบเทียบลูกเราต่อหน้าคนอื่นๆด้วยอุ้ยเนี่ยเดี๋ยวคนลูกฉันเนี่ยหืมดื้อจริงๆเลยลูกเธอน่ารักกว่าตั้งเยอะแบบเนี้ยนะคะ ไม่ควรที่จะพูด เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ลูกเราเนี่ยรู้สึกแย่ลงไปอีกนะ ดังนั้นเองสิ่งที่ควรจะพูดคืออะไรนะ สมมติลูกเราเรียนไม่เก่งค่ะ สิ่งที่เราควรจะพูดก็คือว่าแม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับหนูตอนนี้ แม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องลำบาก ที่ตอนนี้เรายังไม่ค่อยจะเข้าใจบทเรียน แล้วก็เลยทำให้คะแนนสอบออกมาไม่ดี นะ มันเป็นความท้าทายหรือมันเป็นความที่ยากลำบากไม่เข้าใจเลย ให้พูดในลักษณะแบบนี้แทนที่เราจะไปเปรียบเทียบลูกหรือแบบ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อว่าลูกตำหนิลูกเนี่ยโดยการเปรียบเทียบโดยการประชดประชันโดยการกันแนะกันแหนเนี่ยนะคะเราให้เราเปลี่ยนมาเป็นการให้กำลังใจเขาหรือการเข้าใจความรู้สึกของเขาว่าแม่รู้นะว่ามันเป็นเรื่องที่มันยากอยู่แม่ก็เข้าใจแม่เคยเรียนหนังสือมาแม่ก็รู้ว่าในบางครั้งเองเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเข้าใจได้หมดทุกอย่างอย่างที่คุณครูพูดนะคะและหลังจากนั้นเราอาจจะชวนเขาคุยชวนเขาแก้ปัญหาว่าแล้วหนูคิดว่าจะทำยังไงต่อไปนะคะซึ่งเหล่านี้มันจะช่วยทำให้เด็กเนี่ย มี growth mindset ที่จะหาทางแก้ปัญหาและรู้ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงต่อไปดีแทนที่จะรู้สึกว่าตายแล้วฉันมันแย่ฉัน สู้คนอื่นไม่ได้ฉันมันไม่ดีเลยแม่คงไม่รักฉันฉันเป็นเด็กไม่ดีฉันมันแย่ฉันมันไม่เอาไหนฉันเป็นเด็กหลังห้องนึกภาพออกใช่ไหมดังนั้นเองเนี่ยคำพูดที่ถูกต้องเนี่ยค่ะการสื่อสารที่ถูกต้องการสื่อสารเชิงบวกของคุณพ่อคุณแม่กับลูก จะช่วยลูกในการที่จะมีความภาคภูมิใจในตัวเองนะมี self-esteem และช่วยให้ลูกเนี่ยนำทางให้ลูก หาทางออกของปัญหาได้นะดังนั้นเองเนี่ยเราลองมาดู สามหัวข้อที่ควรพูดไปแล้วนะคะแล้วลองมาปรับใช้กับชีวิตของเราที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะพูดกับลูกแบบไหนและลองปรับมาในแง่ของเชิงบวกมากขึ้นนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่ก็คือบอกว่า ให้หลีกเลี่ยงการพูดว่า ก็แม่บอกแล้วหรือก็แม่เป็นก็แม่เป็นคนพูดไงอย่างเช่นกรณีลูกบอกว่าทำไม ทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะเอาก็แม่บอกไงแม่บอกแล้วก็ต้องทำสินะคะการที่เราใช้คำพูดเหล่านี้ค่ะส่งผลต่อการที่เด็กจะไม่รู้จักตัวเองเด็กจะ เชื่อฟังคนที่มีอำนาจมากกว่าเขาจะไม่รู้จักการตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะคือเขาไม่ไม่สามารถที่จะเข้าใจเหตุผลได้ได้แต่ว่าอ่ะแม่บอกแม่ก็ต้องทำแม่บอกก็ต้องทำแม่บอกก็ต้องทำเนี่ยนะคะมันเป็นการเลี้ยงลูกในลักษณะของการที่ควบคุมหรือกำกับนะคะซึ่งวิธีนี้เนี่ยไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องในการเลี้ยงลูกนะคะ ทางดอกเตอร์จัสตินเนี่ยได้ให้คำ พูดเชิงบวกมาว่าเราควรจะใช้ว่า อ๋อ ทำไมแม่ถึงให้ทำสิ่งนี้ก็แม่มีเหตุผลแบบนี้ไงลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างนี้นะคะคือแทนที่เราจะบอกว่าก็แม่เป็นคนบอกหนูก็ต้องทำคือตรงนี้มันเป็นลักษณะของการใช้อำนาจนะคะซึ่งทำให้เนี่ยเด็กเนี่ยจะทำตามเนี่ยไม่ใช่ทำตามเพราะว่าเขาตัดสินใจที่จะทำเขาได้ทำด้วยตัวของเขาเองนะคะแต่มันเกิดจากการทำด้วยความกลัว ทำด้วยความหงุดหงิดทำด้วยความโมโหสิ่งเหล่านี้มันจะไม่ได้ทำให้เกิดวินัยเชิงบวกนะคะมันเกิดวินัยเหมือนกันคือทำตามที่พ่อแม่พูด แต่มันจะไม่เกิดวินัยเชิงบวกคือวินัยที่เกิดจากตัวของเขาเองเขาทำด้วยตัวของเขาเองเขาทำด้วยการที่เขารู้ว่ามันสมควรที่จะทำมันทำแล้วมันดีต่อเขานะคะคำเหล่านี้ค่ะถ้าเราใช้ได้ถูกต้องเนี่ยจะช่วยทำให้ลูกเราเนี่ยสามารถที่จะเดินเดินตามทางชีวิตของเขาเนี่ยไปได้อย่างดีเขารู้จักตัวเขาเองและรู้ด้วยว่าเขามีสิทธิ์ในการที่เขาจะปฏิเสธหรือเขามีสิทธิ์ในการที่ว่าเขาจะเลือกหรือตัดสินใจเส้นทางชีวิตของตัวเขาเองนะคะ การที่ใช้คำพูดในลักษณะเชิงการใช้อำนาจเนี่ยค่ะไม่ได้มีผลดีต่อการเลี้ยงลูกนะคะแน่นอนว่าทำให้เกิดผลในระยะสั้นหมายความว่าลูกทำงานตามที่เราต้องการแต่ผลในระยะยาวเนี่ยเรามักจะเห็นได้ว่าพอเวลาลูกเติบโตมาเป็นวัยรุ่นเนี่ยค่ะ ลูกก็มักจะไม่ยอมทำตามที่เราพูดแล้วถูกไหมเพราะว่าณตอนหนึ่งเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ยเขามีความคิดเห็นเป็นของตัวเองละเขาต้องการนำเสนอความคิดเห็นของตัวเขาเองละและยิ่งถ้าเราไม่ฟังลูกวัยรุ่นนะคะและเราใช้อำนาจในการกดให้เขาเนี่ยต้องทำตามสิ่งที่เราบอกเนี่ยในที่สุดแล้วค่ะเราจะได้ลูกคนหนึ่งซึ่ง เป็นลูกแง่ค่ะคิดอะไรไม่เป็นแล้วก็ทำตามที่พ่อแม่บอกทุกอย่างนะคะเพราะว่าเขาขี้เกียจคิดแล้วเขาเลิกคิดแล้วพอแล้วถ้าอย่างนั้นทำตามพ่อแม่บอกก็พอแล้วทุกอย่างคราวนี้เราจะปวดหัวกว่าเดิมเลยเพราะว่าเขาจะคิดไม่ออกค่ะไม่ใช่ว่าเขาคิดไม่เป็นนะแต่ว่าพอเวลาเขาจะกลับเข้าไปคิดนี่มันแบงค์ไปเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ความคิดของเขาไม่เคยถูกได้ยินความคิดเห็นของเขาไม่เคยถูกรับฟังดังนั้น just let it go คืออย่าไปคิดมันเลย พ่อแม่บอกว่าไงก็ทำตามพ่อแม่ไปเลยก็แล้วกันแบบนั้นนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะแล้วก็ไม่ถูกต้องด้วยเพราะว่าในที่สุดพอเวลาเกิดปัญหาแล้วเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาไม่ได้และเขาก็จะไม่มีทางออกด้วยนะคะอันนี้เป็นอันตรายด้วยเลยนะดังนั้นเองฝากไว้ค่ะอย่าอย่าใช้อำนาจในการเลี้ยงลูกนะคะเลี้ยงลูกเนี่ยให้ใช้ความรักนะคะแล้วก็ลองคุยเหตุผลกับเขาดีๆด้วยความสงบลูกพร้อมจะฟังค่ะถ้าเราสงบและมีเหตุผลนะคะแต่อย่าใช้อารมณ์นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการเลี้ยงลูกเนี่ยลูกเขาพร้อมจะฟังเราเสมอเมื่อเราฟังเขาเช่นกันนะคะ มาดูค่ะในข้อห้าแล้วนะตอนนี้มาถึงข้อที่ห้าค่ะ ท่านพูดถึงว่าเราควรจะหลีกเลี่ยงการพูดว่าโอ๊ย แม่ก็ทำเลขไม่เก่งเหมือนกันแหละลูกนะคะก็คือ I am was bad also คือไอ้เลขเนี่ยแม่ก็เรียนไม่เก่งเหมือนลูกเลยแบบนี้นะคะท่านท่านได้บอกว่า คำพูดเหล่านี้ค่ะทำให้เด็กมีความรู้สึกทดท้อท้อถอยค่ะว่าโอ๊ยตายแล้วฉันคงไม่มีวันเก่งเลขแน่ๆเลยก็ขนาดแม่ฉันยังไม่เก่งเลยแล้วฉันจะไปเก่งได้ยังไงโอ๊ยตายละฉันแย่ละคือทำให้เขารู้สึกแย่เขารู้สึกว่าเฟลเขารู้สึกแบบไม่มีความสามารถเพราะว่า ก็ขนาดแม่ฉันยังพ่อแม่ฉันก็ยังไม่เก่งฉันจะไปสู้กับใครได้หรือแม้แต่ว่าโอ้ยเนี่ย พ่อแม่เนี่ยก็ยังจนแบบเนี้ยเราไม่ควรจะไปพูดในลักษณะแบบนั้นนะคะเราก็จะต้องพูดในลักษณะของการที่ว่า อืมถ้าเราพยายามแม่เชื่อมั่นว่าหนูทำได้นะคือเราอย่าไปพูดในลักษณะของการที่เราไปบอกว่าโอ๊ยแม่ก็ทำไม่ได้หรอกลูกมันเป็นแบบนี้แหละเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เขาก็ไม่พยายามมากขึ้นมันเป็น fixed mindset ไงมันทำให้เขาว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นฉันก็คงได้แค่นี้แหละก็แม่เองทำไม่ได้เลยนะมันก็ทำให้เขาไม่พยายามมากขึ้นหรือแม้แต่ว่าเขาไม่พัฒนาตัวเองนะแต่ถ้าเราพูดว่าอืมใช่เลยนะ แม่เนี่ยนะ รู้ว่าถ้าเราพยายามอีกนิดหนึ่งเราจะทำได้แน่นอนเลยนะแม่เชื่อมั่นในตัวหนูแบบนี้มันก็จะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเออเออแฮะพยายามอีกนิดนึงนะพยายามอีกนิดนึงนะพยายามอีกนิดนึงนะในที่สุดพอพยายามอีกนิดทีละนิดทีละนิดทีละนิดมันก็แน่นอนนะมันต้องสำเร็จถูกไหมพอมันสำเร็จเขาก็จะเกิดรู้สึกความภาคภูมิใจในตัวเองว่าโอ้นี่ไงในที่สุดฉันก็ทำได้ ในที่สุดฉันก็โอเคฉันก็เก่งแล้วแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ย ในเวลาที่เราคุยกับลูกอะให้กำลังใจลูกนะคะและพูดไปในเชิงบวกพูดไปในเชิงนำทางไปข้างหน้านะไม่ได้พูดไปในเชิงตำหนิตัวเองตำหนิคนอื่นหรือแม้แต่ตำหนิตัวลูกนะให้พูดในเชิงของการให้กำลังใจแล้วก็มองไปข้างหน้ามองไปทางบวกให้มากขึ้นนะคราวนี้เรามาดูถึงข้อที่หกค่ะข้อที่หก ก็จะเป็นข้อสุดท้ายละ ของหกคำที่ไม่ควรพูดกับลูกนะคะข้อที่หกก็คือการที่เราใช้คำในลักษณะของการตำหนิหรือ การบ่นแบบนี้แหละเนาะการดุนะคะบอกว่า ทำได้ไงอ่ะคิดได้ไงอ่ะเรื่องแค่นี้แบบนี้นะคะคำเหล่านี้เราไม่ควรที่จะใช้กับลูกนะคะเพราะว่ามันเป็นการที่ทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถตัวเองนี่ไม่เก่งเลยตัวเองนี่มันแย่ความคิดของตัวเองนี่มันไม่ดีเลยทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นเด็กของเขา แน่นอนว่าสมองของเขายังไม่พัฒนาเท่ากับผู้ใหญ่และเขากำลังเรียนรู้ดังนั้นสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาตัดสินใจแน่นอนอาจจะมีความผิดพลาดและแน่นอนก็คือยังไม่สมบูรณ์พร้อมดีเท่าสิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องการเขายังต้องการการนำทางเขายังต้องการการเรียนรู้ดังนั้นเราจะไม่ควรจะไปตำหนิลูกหรือไปดุลูกว่าคิดได้ไงหรือทำไมทำแค่นี้ทำไม่ได้แบบนี้นะคะแต่ว่าสิ่งที่ท่านดรจัสตินเนี่ยแนะนำก็คือบอกว่าให้เราเฉยๆค่ะให้เราทำเป็นเฉยๆในสิ่งที่เรารู้สึกว่าบางทีแล้วลูกเนี่ยอาจจะยังทำได้ไม่ดีเนี่ยเราไม่ไปพูดเพิ่มเติมค่ะเพราะอะไรเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เมื่อลูกเนี่ยทำไม่ดีหรือทำผิดพลาดถามว่าเราจำเป็นต้องไปบอกเขาอีกทีไหมว่าไปทำแบบนี้ทำไม คิดได้ยังไงแม่บอกแล้วแบบเนี้ยนะคะเพราะว่าอะไรการที่เด็กเนี่ยทำผิดพลาด เมื่อผิดพลาดเนี่ยเขารู้ตัวเขาแล้วว่า มันไม่ถูกและมันแย่ละ เขาต้องโดนแน่ๆแบบนี้คือในตัวในส่วนที่หนึ่งก็คือว่า เขารู้ว่าเขาผิดแล้วอันที่สองก็เขาก็คาดหวังกำลังใจจากพ่อแม่เนอะหรือแม้แต่ว่ากำลังใจที่ว่าเออมันไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยทำใหม่แต่กลายเป็นว่าแทนที่คนที่รักเขาที่สุดหรือคนที่เขารักที่สุดเนี่ย จะให้กำลังใจเขากลายเป็นว่าคนที่เขารักที่สุดแล้วหวังจะได้กำลังใจที่สุดกลับมาบ่นเขาเพิ่มขึ้นหรือแม้แต่ตำหนิเขาเพิ่มขึ้นทำให้เขารู้สึกแย่เขาไม่มีที่พึ่งเลยเขาไม่มีแม้แต่ตัวเขาเองจะยึดหรือแม้แต่คนที่เขารักที่สุดเนี่ยที่จะเป็นที่พึ่งให้กับเขานะคะดังนั้นเนี่ยให้เราเปลี่ยน แทนที่เราจะตำหนิอะไรที่เราหงุดหงิดเนี่ยค่ะ ให้เรา หยุด ไม่พูดค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะครูแอนเนี่ยหงุดหงิดลูกชายค่ะ ควรเข้าใจว่ามันเป็นช่วงของวัยรุ่นหรือมันเป็นเรื่อง biological เขาก็ไม่แน่ใจนะคะ biological คือในเรื่องของความเป็นปกติของเขาที่เขาจะเป็นแบบนี้ ลูกครูแอนชอบนั่งสั่นขาตอนเด็กๆนะสั่นขาดิ๊ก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  ในในตัวครูแอนเองเนี่ยวัฒนธรรมของจีนใช่ไหม การสั่นขาเนี่ยเขาก็บอกว่าเด็กคนนั่งสั่นขาเนี่ย เงินจะไหลออกจากกระเป๋าแบบนี้นะครูแอนก็อาจจะมีความเชื่อในส่วนนี้อยู่นะพอว่าลูกเนี่ย ว่างๆก็นั่งกระดิกขากิ๊ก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 เนี่ย ครูแอนก็จะหงุดหงิด และครูแอนก็จะบอกลูกว่าอย่าอย่ากระดิกขานั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าพูดไปเถอะลูกก็นั่งกระดิกขากระดิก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 กระดิกดิกดิกอยู่นะคะครูแอนก็จะมีความรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็เตือนลูกตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอครูแอนได้ศึกษาเรื่องนี้นะคะก็จริงๆแล้ว สิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยค่ะเราไม่ควรที่จะพูดเราควรจะเพิกเฉยนะคะและพูดในสิ่งที่เป็นการนำทางเข้าไปมากกว่าอย่างเช่นกรณีลูกเนี่ยกำลังนั่งขากระดิกกระดิกขากิ๊ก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 เนี่ยนะแล้วเราก็อาจจะนั่งกำลังรออะไรบางอย่างอยู่แบบนี้นะคะแล้วเขาก็นั่งสั่นขากิ๊กกิ๊กกิ๊กจริงๆเนี่ยพอคุยกับลูกเนี่ยลูกเขาไม่รู้ตัวว่าเขากำลังสั่นขาอยู่คือมันเหมือนกับเป็นการที่แบบเขาอาจจะเป็นความเคยชินหรือความไม่รู้ตัวของเขาไปแล้วอะนะนั่นเองเขาก็นั่งสั่นขาครูแอนก็จะหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลาพอหลังจากที่ครูแอนได้เรียนรู้เรื่องของการเลี้ยงลูกเชิงบวกนะ ครูแอนก็นำวิธีเนี้ยกลับมาใช้ค่ะครูแอนพอเวลาลูกสั่นขาครูแอนก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะไม่ไม่ไปจับเพราะยิ่งไปจับผิดลูกก็จะยิ่งอยากจะบังคับตัวเองให้ขาไม่สั่นแต่เผลอๆมันก็สั่นนะคะเพราะว่ามันเป็นความแบบความเผลอๆนะคนเราก็เผลอกันได้อะค่ะครูแอนก็เลยเปลี่ยนค่ะหลังจากที่ธรรมดาครูแอนก็ชอบ พูดจริงๆมันเหมือนจับผิดนะขากระดิกไหมขากระดิกไหมนะคะพอลูกเนี่ย สั่นขาปุ๊บครูแอนก็จะบ่นหลังจากนั้นพอครูแอนได้เรียนรู้วิธีนี้ครูแอนก็เปลี่ยนค่ะพอลูกสั่นขาปุ๊บครูแอนก็ไม่บ่นค่ะครูแอนก็บอกแป๊ะเราไปเดินข้างนอกกันดีกว่าก็แทนที่ว่าเราจะบ่นลูกเรื่องสั่นขาเราเปลี่ยนค่ะนำทางเขาให้เปลี่ยนท่าทางไปเลยเพื่อที่ว่าเขาจะหยุดสั่นขาจากสิ่งที่เราหงุดหงิดนึกภาพออกไหมนะคะดังนั้นเองเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้เราเนี่ยจะต้องมาตำหนิเขาดุเขาหงุดหงิดเขาและทำให้เขาเนี่ยต้องเสียเซลฟ์หรือทำให้เขารู้สึกว่าตายและฉันเนี่ยสั่นขาอยู่ตลอดเวลาเลยฉันนี่เป็นเด็กไม่ดีเนี่ยแม่บอกมันต้องไม่รู้กี่รอบแล้วฉันก็ยังจะสั่นขาอยู่นี่นะคะนั่นเองเนี่ยให้เราเพิกเฉยค่ะแล้วก็นำทางเขาไปข้างหน้าว่าเราเนี่ยเปลี่ยนลักษณะท่าทางของเขาไปเลยเปลี่ยนการกระทำของเขาไปเพื่อให้เขาหยุดอาการในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นะคะ วันนี้ครูแอนก็นำมาฝากสำหรับหกคำที่ไม่ควรพูดกับลูกนะและหกคำที่ควรจะเปลี่ยนมาพูดกับลูกมากขึ้น ครูแอน คาดหวังว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะนำหกคำเหล่านี้นะคะไป apply ใช้กับสถานการณ์อื่นๆซึ่งแน่นอนค่ะว่าจะมีเรื่องที่เราไม่ถูกใจหรือไม่พอใจลูกๆวัยเล็กรวมถึงลูกๆวัยรุ่นของเราแน่นอนแต่หากพ่อแม่ลงมือทำและพยายามที่จะฝึกคำเหล่านี้ค่ะอีกหน่อยค่ะคำเหล่านี้มันจะขึ้นมาเองและสามารถที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เป็นพ่อแม่เชิงบวกได้อย่างง่ายๆเลยค่ะไม่ต้องกังวล แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe กดมาเรียนกับครูแอนฟรีๆที่ YouTube แห่งนี้แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ